อ่าคนเสียชีวิตจมน้ำนั้น ตามหลักการศาสนาฮุกมนั้น
ครับ
อ่า ว่าอย่างไรได้
พี่น้องครับคนที่ตายในสภาพเสียชีวิตจมน้ำเนี่ยก็เรียกว่าเป็นชาฮิดอาคิเราะห์เนาะ คือคำว่าชาฮิดในหรือชาฮิดที่เราพวกเราได้ยินคุ้นหูกันอยู่นี่เป็น มันมีอยู่สามกลุ่มสามลักษณะเนาะ ชาฮิดที่หนึ่งเขาเรียกชาฮิดุนฟิดดุนยา ชาฮิดฟิดดุนยาพี่น้องก็คือออกรบ สงครามปกป้องประเทศเมืองอิสลามที่ถูกรุกรานถูกกดขี่ถูกข่มเหง นะแต่ที่ออกไปนี่ไม่ได้เพื่อปกป้องศาสนาเพื่อริยะเพื่อตะกับโบเพื่อว่าตัวเองนี่ร้อยพี่น้องครับอันนี้แค่เพียงชาฮีดุนฟิดดุนยา นะชาฮิดฟิดดุนยาพี่น้องเนาะนะเขาโหเลยก็เขาพาไปฟังนะเขาก็ไม่อาบน้ำเนาะเขาก็ไม่ละหมาดเพราะเป็นสิ่งที่ต้องงาม ลักษณะที่สองชาฮิดฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อันนี้หมายความว่าดุนยาได้ชาฮิด อาคิเราะห์ก็ได้ชาฮิด เนาะ ไอ้นี้นี่ก็คือออกไปรบสงครามป้องกันประเทศบ้านเมืองมุสลิมที่ถูกรุกรานถูกกดขี่ถูกข่มเหง เนาะแล้วเสียชีวิตเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็ได้ทางชาฮิดดุนยานะเลยค่ะชาฮิดอาคิเราะห์นะอาคิเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ข่าวสวรรค์บิฆอยริฮิซาบ ส่วนกลุ่มที่สามพี่น้องอันนี้นี่ ก็เรียกชาฮิดฟิลอาคิเราะห์ นะคนตายจมน้ำนะเหมือนท่านอิหมัมวานั่นแหละ นะเหตุการณ์นะคนตายจมน้ำนี้พี่น้องอยู่ในกลุ่มของชาฮิดอาคิเราะห์ เนาะในวันอาคิเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญเทียบเท่าให้แก่เขาซึ่งเทียบเท่าผลบุญชาฮิดให้ อ่ามีอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะท่านอิหมัมเสริม อันนี้ชาฮิดอาคิเราะห์เหมือนกันพี่น้อง อ่าก็เรียกว่า ตายในสภาพตรมใจนะเคยได้ยินไหม อ่าตรมใจพี่น้องเนื่องจากความรัก มีผู้ชายคนหนึ่งหลงรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งหลงรักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง โดยที่ไม่มีคำว่า เหล็กไล่เหล็กอะไรกันมานั้น อ่า เบอร์โทรคำไม่มีนั้นพี่น้อง อ่าแต่เรียกว่าโบราณสมัยนี้ได้ชาฮิดอาคิเราะห์มาพี่น้องข่าวใหม่ มีชายคนหนึ่งหลงรักชอบกับผู้หญิงคนนั้น และก็อีกด้านหนึ่งผู้หญิงคนนั้นหลงรอหลงรักและก็ชอบกับผู้ชายคนนั้น โดยระหว่างต่างสองไม่มีมุอซิยัตเกิดขึ้นเลย ไม่มีคำว่านัดกันไปกินชาบูตรงนั้นตรงนี้ไม่มีพี่น้องนะอิเหล็กไล่กันครับไม่มีเนาะเหล็กเบอร์โทนครับไม่มีผลสุดท้ายอกหักพี่น้องนะไม่สามารถที่จะนิกะห์อยู่รวมกันได้ อ่าเนี่ยตรอมใจตายด้วยกับความรักนั้นพี่น้องอ่านี่ลักษณะเช่นนี้ก็จัดอยู่ใน ชะฮีดุนฟิลอาคิเราะห์เหมือนกันพี่น้อง แต่น้ำโบราณนะว่าหายากจัง
เออเนี่ยตามเลยบอกตามตาม
นะ มีไล่อยู่ตรงพี่ มีเฟซต่างพี่พี่น้องนะอ่าแต่นี้ที่กิตาบตำราได้บอกเอาไว้นี่ก็คือ
เออ
ไม่มีอะไรระหว่างทั้งสองและ คนนู้นเขาไม่รู้ว่าคนนี้รักชอบอยู่
อืม
คนนี้เขาไม่ได้รู้ที่เนาะว่าคนนู้นรักชอบต่างคนต่างไม่รู้แต่ต่างคนต่างรักซึ่งกันและกันแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้สมหวังนะเพราะฉะนั้นเสียชีวิตไปในสภาพห่วงความรักดังกล่าวเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดให้อยู่ในเกรดกลุ่มของ ชะฮีดุนฟินอาคิเราะห์นะชะฮีดอาคิเราะห์เหมือนกันพี่น้องครับ
ได้
อัลลอฮฺอาลัม